สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสองครับ วันนี้เราก็มีรถเข้าใหม่มารีวิวกันอีกแล้วเนาะนี่ก็จะเป็นเจ้าสองคันนี้เลยอ่าเราเอามาให้ชมกันเป็นแบบแพ็คคู่เลยเนาะต้อนรับแบบเทศกาลวาเลนไทน์เลย ก็จะเข้ากันมาเป็นคู่แบบนี้เลยอ่าใครสนใจนะครับ รอติดตามชมราคาได้เลยท้ายคลิปเนาะแต่เรามาแนะนำเจ้าคันนี้ก่อนเลย เราจะไปแบบทีละคันนะ คันนี้จะเป็น ISUZU GXZ สามหกศูนย์ ครับ ปี 55 อ่า หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย มันเป็นแฝดกันนะครับสองคันนี้ ก็คือแต่คนละปีเนาะ ก็จะประมาณนี้ อ่า ภายหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ก็ผ่านการใช้งานมาประมาณนึงเนาะ อ่า เราไปดูภายในกันดีกว่าว่าเป็นยังไง โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในรถเจ้า Isuzu คันนี้แล้วเนาะ สภาพก็คือเดิมๆเลยครับ เบาะเบอร์อะไรยังดีอยู่เลยเนาะ อ่า นี่ดีๆอยู่เลย ตรงนี้ก็ยังไม่ขาดยังไม่อะไรครับ นิ่มมาก ปรับเอนอะไรได้ปกติประมาณนี้เนาะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาครับ เดินหน้าแปดสปีด อ่า เบรกมือจะเป็นเบรกมือลมประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะมีที่ใส่ขวดน้ำเนาะ ใส่แก้ว นี่ตรงนี้ก็มีเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น สามร้อยหกสิบ แรงเนาะ ก็หัวเก๋งก็จะค่อนข้างใหญ่นะครับ วิทยุวิทยุอะไรก็อยู่ครบครับ แอร์เออใช้งานได้ปกติเนาะ อ่า พวงมาลัยก็จะมีที่หุ้มมานิ่มๆเลยครับ เหมาะสำหรับขับทางไกลเลยเนาะ แต่เดี๋ยวมาดู เลขหน้าไมล์กัน เลขไมล์จะอยู่ที่ แปดแสนสาม ครับ ประมาณนี้เนาะ ปี 55 วิ่ง แปดแสนสาม กว่าโลเอง โอเค ก็ถือว่ายังวิ่งไม่ค่อยเยอะนะครับ คันนี้ ก็พอที่จะ ไปต่อได้ครับ ก็หาเนื้อคู่กันอยู่เนาะ เก๊กอะไรก็ยังใช้งานได้ปกติครับ ที่บังแดดก็คือ ปกติเลย แผงประตูสองข้างอยู่ครบครับ ที่เปิดกระจกก็จะเป็นระบบไฟฟ้าเนาะ นี่แบบนั่งแอ๊กๆเปิดกันได้เลย ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันว่าเป็นยังไงครับ โอเคครับ ก็มาชมรอบๆรถกันเนาะ เรื่องมาที่ยางก่อนเลย ยางหน้าก็จะเป็น Bridgestone ครับ ดอกอะไรก็ยังลึกๆอยู่เนาะ ก็คือวิ่งงานได้อีกนานเลยประมาณนี้ ก็ไล่กันมาเลยครับ อ่า ยางอลงยางอะไรอยู่ที่เดิมครบๆเลยนะครับ คันนี้ หม้อลมหม้อลมอยู่ที่เดิมเนาะ เดี๋ยวให้ดูสภาพหลังหัวเก๋งหน่อย ประมาณนี้ท่อก็จะยิงขึ้นข้างบนเลยเนาะ อ่า ประมาณนี้ ยางหลังอะไรก็คือยังพร้อมวิ่งงานอยู่นะครับ ใช้งานได้อีกค่อนข้างนานนะ คันนี้สภาพสวยครับ ไฟท้ายอะไรก็อยู่ครบนะครับ อ่า ก็คือลูกค้าคนไหนสนใจก็สามารถรับไปดูแลต่อได้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนล่างก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากครับ สภาพก็ตามที่เห็นในวิดีโอเลยเนาะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปชมอีกคันนึงกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง เรามาคันที่สองกันเลยครับ คันที่สองก็จะเป็น ISUZU GXZ สามหกศูนย์ นะครับ คันนี้เป็นปี 56 เนาะ อ่า ก็อย่างที่บอกต้นคลิปนะครับ ว่ามันเป็นแฝดกันแต่แค่เป็นคนละปีเนาะ คันนี้เป็นปี 56 สภาพก็พอๆกันเลยครับ ไม่ต่างกันเนาะ ก็คือผ่านการใช้งานมาประมาณนึง ก็จะสภาพประมาณนี้แหละครับ ก็จอดตากฝนมาเนาะ ยังไม่ได้ล้างเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูสภาพภายในรถกันดีกว่าว่าเป็นยังไง โอเคครับ ก็ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ในตัวเจ้ารถ Isuzu คันนี้แล้วเนาะ สภาพก็คือเหมือนกันเลยครับ ไม่ต่างกันเลยเนาะ เบาะเบอร์อะไรอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ หลังคงหลังคานี่คือสภาพแบบ เหมือนออกจากศูนย์เลยครับ ใหม่ๆเลย อ่า เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดาครับ เดินหน้าแปดสปีดเนาะ ประมาณนี้ เบรกมือก็เป็นเบรกมือลมเหมือนกันเลย วิทยุวิทยุอยู่ครบ แอร์เออใช้งานได้ปกติครับผม ประมาณนี้เนาะ เหมือนกันเลยครับ ประมาณนี้ อย่างที่บอกครับ มันเป็นสามร้อยหกสิบแรงเนาะ หัวเก๋งมันจะใหญ่ๆหน่อยเนาะ ก็พวงมาลัยก็คือมีร่องรอยขาดบ้างเล็กน้อย ประมาณนี้ ส่วนหน้าไมล์ก็เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู หน้าไมล์จะอยู่ที่เจ็ดแสนกว่าโลครับ ประมาณนี้ ปี 56 วิ่งเจ็ดแสนกว่าโล อ่า ประมาณนี้เนาะ ใครถูกใจก็สามารถรับไปดูแลต่อได้ครับ แผงประตูอยู่ครบทั้งสองฝั่งเนาะ ก็เป็นกระจกไฟฟ้าเหมือนกันครับ นั่งแอกเปิดได้เหมือนเดิม ประมาณนี้ ก็ลงไปดูข้างล่างกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง ก็โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาชมรอบๆรถ ยางครับ ยางเป็น Bridgestone เหมือนกัน อ่า ก็พร้อมวิ่งงานเหมือนกันเนาะ สภาพก็คือยังดีอยู่เลย พร้อมใช้งานเลยครับ ยางอะไรอยู่ครบเหมือนกันครับ สองคันนี้อุปกรณ์ค่อนข้างครบนะครับ ก็คือลูกค้าไม่ต้องห่วงเรื่องอุปกรณ์เลย ก็คือได้ไปตามสภาพนี้เลยเนาะ ถุงลม เอ้ย หม้อลมก็ยังอยู่ที่เดิมครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ดูหลังหัวเก๋งหน่อย อ่า สภาพก็คือยังใหม่ๆอยู่เลยครับ ท่อยิงขึ้นข้างบนเหมือนกันเลยเนาะ ประมาณนี้ อ่า ยางหลังก็สภาพเหมือนกันเลยครับ พร้อมวิ่งงานเลย สภาพนี้ สองคันนี้ มันเป็นแฝดกันนะเนาะ มันก็เหมือนเหมือนกันเลยครับ เข้ามาพร้อมกันเลย สภาพข้างหลังก็คือนี่ พร้อมใช้งานครับ ไฟท้ายอะไรยังไม่แตกเลย ยังไม่ร้าวเลย ประมาณนี้เนาะ เออ ฝั่งนี้ก็คือ สวยครับ สภาพดี พร้อมใช้งาน ตามคอนเซ็ปต์ครับ เค เอ็ม รถบรรทุกมือสอง สภาพดี พร้อมใช้งาน ราคาถูกด้วย โอเค ประมาณนี้เนาะถังน้ำมันอะไรก็ยังอยู่ที่เดิม อ่า โอเค เรามาฟังราคากันว่าสองคันนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่เนาะก็สองคันนี้นะครับ อย่างที่บอกเป็นแฝดกันเนาะราคาก็ไม่ได้ต่างกันเยอะ ปีก็ไม่ได้ห่างกันเยอะครับ ปีเดียวเอง ก็คันนี้นะครับ GXZ สามหกศูนย์ เนาะ ISUZU GXZ สามหกศูนย์ ปี 55 คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ ฟังไม่ผิดเนาะหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ ราคาไม่แรงเลยนะครับ พร้อมกับสภาพสวยๆแบบนี้เลยเนาะอ่าส่วนคันนี้ก็จะเป็น GXZ ครับ ISUZU GXZ สามหกศูนย์ ปี 56 ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทครับ ย้ำอีกรอบครับหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเนาะ ก็จะประมาณนี้มันเป็นแฝดกัน แต่ถ้าซื้อคู่นะครับ ย้ำว่าถ้าซื้อคู่จะถูกกว่า ซื้อคู่จะลด ห้าหมื่น บาทเลยอ่าซื้อคู่ลด ห้าหมื่น บาท ซื้อคู่ถูกกว่านะครับผมประมาณนี้เนาะถ้าใครสนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูรถได้เลยที่เต็นท์ของเราเนาะ อยู่เส้นเลี่ยงเมืองบายพาสชลบุรีครับ หรือถ้าอยากได้รูปภาพเพิ่มเติม ข้อมูลเพิ่มเติม ก็ทักเข้ามาได้เลยครับที่ Facebook Fanpage ครับ แล้วก็ ไลน์ แอดครับ แอท ไซน์ เค ยู เอ็ม Corporation อ่าหรือจะเป็นเบอร์ติดต่อครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด เก้า สาม ครับ ก็โทรมาได้ตลอดครับ รอรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอน ประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิวรถวันนี้ ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยครับผม ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ